ขั้นตอนตอนนี้นะคะ
เขาจะให้
อ่า ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานค่ะ ขัดผิวอ้อยอยู่นะคะ เครื่องนี้ทำเองค่ะ พอดีมีมอเตอร์อยู่แล้วก็เลย ซื้ออุปกรณ์มาให้ช่างประกอบให้นิดหน่อย ก็เสียเงินไปเกือบพันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ดีกว่าเราจะมานั่งปอก ดูจากในคลิป YouTube ดูจากคลิป YouTube นะคะ อันนี้พ่อค้าใหม่ค่ะ มีความชำนาญมาก น่าจะได้ทำประจำ <laughs> ขั้นตอนนะคะ ให้ดูเครื่องนะคะ <laughs>